ฟิตเลยวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทนายเจ้าค่ะ
พบกับช่องนิก้า channel นะคะ
เมื่อก่อนนี่ใส่ไม่ได้เลยนะเหมือนหม่อมชาติชาติเลย
ใส่ไม่ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ภูหลวง
ระวังนะคะตกนะคะท่านทนาย
ของแม่ออฟนะคะแม่ออฟ
ได้ได้เดินได้แข็งแล้ว
นี่ของแท้เด้อมือนี้นะ
แม่ออฟผู้ใหญ่นิ่มค่ะ
สมัยก่อนนะเพิ่นใส่กางเกงขายาวบ่ได้เลย
ตอนนี้ทนายกำลังมา
วันนี้สรพงษ์ชาตรีมาแล้วค่ะ
มาทางนี้ได้เลยค่ะ มามาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะทนายจะไปทางโน้นนี่นี่มาตรงนี้ได้
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ค่ะ
ไปโน่นนะคะโอ้
ตอนนี้กำลังลำบากค่ะท่านทนายก็
กลัวนะคะ กลัว แม่แม่สงสัยกงเกง
อ่าได้
เออ
โดนโอ้ดูนะค่ะ
รอดแล้ว
เรื่องจริงนะเนี่ย
สวัสดีครับเรียกผู้ใหญ่ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่พอดีผมเห็นว่าทำอะไรกันด้วยจอดตรงนี้ทำอะไรกันเนาะ มันเป็นกระเป๋าเหรอ
ท้ายกระเป๋าค่ะท่านทนาย
มันเป็นกระเป๋าอะไรอ่ะจากอะไรพลาสติกเหรอ
อ่า ผู้ใหญ่มีมีที่นั่งไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว
กระเป๋ากระเป๋าจากชาว
เดี๋ยว
ที่นั่ง
บ้านเนาะ
ขอขอ
ลำบากอ่ะ
ขอขอเข้าน้ำนิดนึง
อ้าวเข้าห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จ
อ่ะไม่ต้องไม่ต้องตามมานะ
ค่ะ
ท่านผู้ใหญ่วิวดีมากเลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องรับ
ถ้าหน้าหนาวนี่
นึกว่าคุณ
ท่าน
โอ้โห
ติ๋ว
ทนายมา
สงสัยจะมีแบบ
เดินออกไปหา
เยี่ยม
มันไม่ได้อ่ะ
นี่อะไรอ่ะเหมือนกับ
ถึงอะไร
ฟ้าใสเพื่อนรัก
ไล่ภูหลวงเลยนะคะ
มันถึงถึงนี่เลยนะเขา
เน็ตมันล่ม
ทนายมาเยี่ยมเราไล่
ค้อเลยนะจะบอกให้ เพราะว่าพวกเขาค้อมาโรงแรมเวลามันตั้งเนี่ยมันมองไปโอ้โหเห็นภูเขานี่เลย
บ้านไร่ภูหลวง สวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะ
ภูเขาค้อ อันนี้คือเทปูนจะทำอะไรนะ อ๋อ
ถ้า
นึกว่า
ถ้าแป้งมา
จะเป็นศูนย์กระจายสินค้าหรือเปล่า
ได้ค่ะ
อ้าวเดาถูกอีก
นี่ค่ะ
ก็เห็น เห็นตรงนี้ก็เลยเดาถูกเลย
กระเป๋าเต็มแล้วนี่กระเป๋าเต็มแล้วค่ะ
อ่ะ
เออ
ท่านทนายมานอนอยู่เปนี่
ไม่นอนเดี๋ยวหักเลย
ไม่มานั่งอยู่นี่
ไม่หักค่ะ
นี่เชิญ
ไม่เอาเก้าอี้ดีกว่ามีเก้าอี้ป่ะ
มาเลยเก้าอี้ยกเอา
นี่นี่เก้าอี้มี
แล้วเก้าอี้ดีกว่ามา
แล้วเนี่ย
มันก็แช่นั่งอยู่เปนี่นะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันหักนี่เชื่อผมดิ
โอ้ย
ไม่หักผู้ใหญ่ก็ยังนอน
ผมน้ำหนักตัวผมเยอะ
แม่ผู้พ่อผู้ใหญ่ยังนอนอยู่เนาะ
ได้ค่ะนั่งเลย
ไม่หักนะเชื่อนะ
เราเล่นนะเมื่อก่อนผมร้อยโลเลย
เท่าไหร่โลก็ขึ้นได้ค่ะ
ทนายนี่ก็ได้
เออเออได้เว้ยนั่งได้เว้ย
ได้
เอออย่าทิ้งน้ำหนักหมดใช่ได้เลย โอ้แต่วิวดีมากเลยครับเนี่ย
ใช่ใช่
บ้าน
เออ
อันสวนยายเดินไปนู่นนะไกลๆ
โอ้ยิ่งดีเลยงั้นยิ่งดี
ติดภูเขาคุณไหน
ภาษาก็เรียกว่า safe house เลยนะต้องการหลบเมียนี่ อยู่บนภูเขาเมียตามไม่เจอ
เอา ถ้าถ้าไม่มีคนบอกเนาะ
ว่าไป
โอ้ทานข้าวเลยนะครับทานทานเลยอย่า อย่าห่วงนะ พอดีผมมีธุระนิดเดียว
ทนายทนายทานเนี่ย
เออเดี๋ยวจะไปกินตรงนู้น
มามามา
กินตรงนี้ละคอหมูย่างนี่
คอหมูย่างนะ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ไม่เอาพวกนี้แล้วไงลืมแล้วเหรอ
อ๋อ
โอ้ย
งา นงาน
เพื่อนละ
กว่าจะได้กว่าจะได้หุ่นแบบนี้มานี่ต้อง
เพื่อนรักษาหุ่นเพื่อนวะ
ยากมาก
อดเปรี้ยวกินหวานนิดนึง นะแล้วก็จะไม่ค่อยได้ทานแป้งมากเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
แม้เมื่อคืนนี่ทนายคะอ่าคุณยายก็เข้าไปดูทนายว่าเมื่อคืนนี่
อ๋อ เออ
ว้าว
ค่อย
โดน
โลด
ค่อยก็เห็นแล้ว
แล้วแม่ง โดนแล้ว
ค่อยไปเบิ่ง
ไอ้นิวลิเทียมแม่งโดนแล้ว
อ้าว
คือเขาดันไป ไปลงถึงแม้เขาอ้างว่าเป็นการคัดลอกมาจาก Facebook ของคนชื่อ วสุอะไรสักอย่างเนี่ย คุยวสุคุยอะไรสักอย่างเนี่ย แต่เขาเอามาเผยแพร่ไง ความผิดคือตรงเนี้ยคือคุณไม่ตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะเผยแพร่ไง คุณต้องรับผิดชอบนะครับถึงแม้เขาบอกเขาอ่านเลย คุณคิดดูหน้าก็ไม่ลบอ่ะปกติเอาหน้าใครขึ้นแขวนใช่ไหมมันต้องแบบแบบพาดหน่อยแบบบังบังให้อย่าให้เห็นว่าเป็นใคร
อืมอืม อืม
ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงแม้แต่นามสกุลเดิมเขาก็เอาไปขึ้น แล้วมีคำว่าอย่างนู้นอย่างนี้มันเป็นการบรรยายให้เห็นว่าบุคคลคนนี้เป็นมิจฉาชีพ ปรากฏว่าคุณภูริพัฒน์ภูริพัฒน์ แกโทรหาผมตอนที่ผมไลฟ์เห็นไหม
อืม
ผมไม่รู้เรื่องนะทนายและจริงๆเขาไม่เคยเป็นแอดมินในเพจผมนะ
อ๋อเหรอคะ
ไม่มีไม่มีไม่รู้จักเขาครับ
นั่นแหละอันทนายบอกว่า
คุณ
ไม่มี
ไม่เคยมีแอดมิ
นะครับ
ผมเคยซื้อปลาส้มเขาทีเดียวตอนที่เขาเขาเขาไลฟ์ขายอยู่ในไอ้ลงใน
นคนนี้
Facebook ก็เลยสั่งเขามากินดู นะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาไปอ้างว่าเป็นแอดมินเพจทนายสมเกียรติที่แท้มิจฉาชีพเนี่ย คุณกำลังสื่อว่าไอ้คนที่มีหน้ารูปอยู่นั้นเป็นมิจฉาชีพหมิ่นประมาทเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตัวเต็มๆแล้วรู้สึกว่าจะมีอีกหลายเพจด้วยนะ เห็นพอมีอีกหลายเพจด้วยนะที่โดนนะ นะ แต่นี่ไม่รู้ว่าเห็นบอกว่าจะมีคนที่รู้จักผมสองคนเดี๋ยวขอให้ไม่เป็นไร อ่ะออกชื่อก็ได้ว่าไม่รู้พี่ธนันไปด่าเขาด้วยเปล่า <laughs> พี่ธนันชีวสุดไปด่าเขาด้วยเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะขอเขาให้ไม่เป็นไร คือผมต้องเป็นพยานให้เขาหนึ่งปากเพราะว่ามันอ้างชื่อผม
อืม
ใช่ไหมครับแค่เข้าไปลงว่าเป็นแอดมินเพจทนายแล้วทนายยืนยันว่าเขาไม่เคยเป็นแอดมินเพจผม ไอคนลงนี่เท็จแล้ว เท็จเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราเล่นตรงนี้ต้องระวังนะยายนะยายก็น่าจะมีประสบการณ์แล้วเนาะ
จ้า จ้า ขอบคุณค่ะทนายที่เตือนค่ะ
แล้วนี่เดี๋ยวนี้ก็คือมาฝังตัวกันตรงนี้เหรออู้หน้าหนาวหน้าหน้าสนุกนะตรงเนี้ย
ไม่วันนี้จะมาดูอันแม่ผู้ใหญ่
จะมาช่วยแม่ออฟขายกระเป๋าค่ะ
ขายกระเป๋าค่ะวันนี้
อ๋อเหรอ อ๋อ
ลูกแม่ขนน้ำ
อันนี้เป็นของชาวบ้านเราทำเองเหรอ
ชชาวบ้านค่ะ
ค่ะสินค้าโอท็อปของตำบลเรา
โอ้น่าจะส่งไปขายข้างล่างได้
ช่วยชาวบ้าน
น่าจะส่งไปขายข้างนอกได้นะ
เดี๋ยวยายขออนุญาตถามท่านทนายเอาสบู่ไปใช้นะท่านทนายใช้หรือยังคะ
เอาตรงๆนะ
ยัง
ลืมไว้ในรถเมื่อคืนเข้าห้องน้ำเนี่ย
ว้าย
<laughs>
แต่เดี๋ยววันนี้จะใช้ นะ นะ
กำลังจะมาถามว่าคือหน้าใสเทศนก
สบู่ คือผมดมดูแล้วเนี่ย
หอม
ผมดูเหมือนกับมันจะมีเมือกเมือกคล้ายๆหอยทากเลย
อือฮึ
ยายใช้อยู่ทุกวัน
มีเปล่าวะพี่มันผสมผสมพวกไอ้เมือกเมือกเงี้ย
ไม่ยายใช้ทุกวัน
มันมีพวกมุกมุกเอ่อไอ้มุกดำของเกามามาจากเกาหลีค่ะ
อ๋อเหรอ
จ้ะ
ชื่อมันรู้สึกมันจะมีเหมือนกับเมือกเมือก
ชื่อวัสดะคือมาจากเกาหลีค่ะ
อ๋อเหรอ พวกนี้มันจะมีพวกคอลลาเจนเยอะ
ใช่ค่ะ
มันจะทำให้หน้าชุ่มหน้านิ่มหน้านิ่มอ่ะหน้ามันจะนิ่มอ่ะ
แล้วเราเลือก เขาเลือกเอาแต่
ก็เลยแนะนำบ่าวต้นให้ใช้เยอะๆหน่อยเพราะต้นหน้ามันมันหนา
เขารู้ตั้งนานแล้วแต่เขาบ่ใช้นั่นน่ะ
<laughs> อ๋อเหรอ
อืมจะตาอันชิดนะใช้ของยายตลอดค่ะ
นะ สนุกดีออกมานั่งเงี้ยพวกคุณทำถูกแล้วที่มานั่งอยู่อย่างนี้ คุณรู้ไหมเนี่ยชีวิตอย่างเงี้ยคืออย่าไปวุ่นวายกับเขา
หายากเนาะ
จริง คือใช้ชีวิตอย่างเงี้ยดีแล้วครับ แม่งวุ่นวายเหลือเกินข้างล่างครับเมื่อกี้ที่ผมไปวัดมาไปประชาคมมาครับท่านผู้ใหญ่ วัดป่าหนองแค่ไอ้ที่ผมไปเป็นไอ้ช่วยเขาอ่ะที่มีคนไปให้ข่าววัดว่าวัดไปทุจริต
มาถามดิ ไปไปไปทอดไปทอดวัด
ของ
เจ้าว่าไปคัดค้านการสร้างเมรุ
วัฒนาด้วย
เดี๋ยว
ประชุมเสร็จแล้วครับ
พี่ ถามวันที่เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอตอนท้ายปิดประชุมเสร็จมีพวกตัวป่วนบางบางคนพยายามจะทำให้เรื่องมัน โมโหกัน
วันป่า
อ่าจบ
วัด วัดของที่คุณทนายวันที่เท่าไหร่คะ
กฐินนะครับนะที่ยี่เอาวันที่สามสิบครับ
วัด
สามสิบ
วัด
วัดป่าหนองแค่
วัดป่าหนองแค่
เมื่อกี้ไปประชุมประชาคมมาแล้วครับจบ
สามสิบ
ชี้แจงต่อหน้าพี่น้องประชาชนไปเลย
สามสิบวัดป่าหนองแค
วันชิปเราก็ไปอยู่
่
นะ
นู่นแล้ว
เออไปเถอะครับไม่มีอะไรคือ
โอ้ต้องต้องต้องไปค่ะท่านทนายเพราะว่าเก้าวัดถ้ายายจำลองไม่ไปนี่ทัวร์ลงแน่นอนเลยค่ะ
นะ แล้วก็เห็นว่าจะมีเลี้ยงโรงทานมีอะไรมีหมดเนาะพี่อ้อมก็ไปอะไรกันหมดเลย คือผมก็ไม่ได้คิดอะไรคือคิดว่าเอาความถูกต้องก็คือวัดเขาไม่ได้ไปโกงใคร
จริงใจเป็นธรรมชาติ
อืม
มันมีข่าวช่องนึงออกไปออกข่าวว่าสอบปมทุจริตการสร้างเมรุเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณยาย
อืม
มันจะทุจริตได้ยังไงเนี่ยเมื่อ งบประมาณอยู่ที่เทศบาลเป็นคนจ่ายแล้ววัดจะเป็นทุจริตยังไงสอง
อืม
พื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่ของวัด
อืม
เป็นของป่าไม้เขาแต่มันมีการตีความกันยังไงก็ไม่รู้แล้วชาวบ้านบางกลุ่มที่ไม่เข้าใจก็ไปปล่อยข่าวมั่วหมดเลย
อือฮึ
นะครับก็ลำบากไม่ตั้งกล้องเอาพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
เมื่อยนะ
ถือมาแล้ว
อันนั้นมันเพิ่นบ่มีนะ
นะ
ไม่กลัวจะยืน นั่น
ผมไม่เป็นไรไม่เกี่ยวครับพี่อาเถอะ โอ้ยเชื่อผมเถอะไม่มีใครสูงกว่าใครหรอก นะพี่เนาะ
<laughs>
เชื่อผมเถอะ
ตามมารยาทตั้งแต่
อืมเชื่อเถอะไม่มีใครสูงกว่าใครหรอก
โอ้พี่ติวยังไม่รู้ท่านทนายสุดยอด
แต่ให้เกียรติ
ให้เกียรติโอเคแต่ว่า
ไม่เราเรา
ฟังแต่ชื่อนะพี่
ยืนได้
ฟังแต่ชื่อเขาแน่ทนายสมเกียรตินะคะ
ก็เรา เราก็เลยให้เกียรติเราก็เลยต้องให้เกียรติ
เออ ต้องให้เกียรติค่ะ
อ๋อพอดีผมเป็นคนมีเกียรติ
อ่า
ก็เลยต้องให้เกียรติ
อ่า
ก็เลยต้องให้เกียรติ
เนี่ยใครว่ายายจำลองพูดไม่เป็นพูดเป็นเลย
โอ้โห
โอ้ใครว่า
พูดเป็นอยู่
พูด
อันนี้
แต่เรียนชื่อไม่เป็น
เป็น
ปรมาจารย์แต๊ก
คือแกเรียน
ตั้ง
หมอ
รู้โดยแกดุษฎีบัณฑิตเนี่ย
หม้อ
คือแกเรียนรู้จากการปฏิบัติ
เว้ย หมอแมนหมอแมนค่อยก็ได้นี่
วิธีการทำยูทูบแกแบบ แกรู้จักพูดแล้วเดี๋ยวนี้แกเริ่มแบบเล่าเรื่อง
ค่ะ
อ่าเริ่มมีการหยอกอ่ามีการแซวอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ครับ นะครับ
เขาแบบเขา
เพราะว่ามีทนายฝีมือดีแนะนำก็เลย
เออ
ไม่
พัฒนาในจากน้อย
นะครับ
เขาเรียกว่า
แสดงว่าเพื่อนน่ะรักเราจริงถ้าเพื่อนไม่รักเราจริง
ไม่ฮะคือ
เพื่อนบบอก
บอกเรียนตามตรงในช่วงสิบวันมานี้นี่นะหัวอยู่ในเรื่องกกอก
<laughs>
ไม่รับคดีอื่นเลยครับ ไม่คือผมไม่ได้เข้าบ้านมาสี่วันแล้วนะครับนอนโรงแรมทำงาน เมียไม่รู้จะยังไงล่ะ
โอ้ยหัวจะก่อนขอโทษค่ะ
คือจะเตรียมคดีให้ลุงพลเขานะครับไม่มีอะไรเตรียมคดี
ทนายบอกว่าหัว
วันนี้ที่มาก็คือมาเตรียมคดี
ทนายบอกว่าไม่รับคดีใครนอกจากยายจำลอง
โอ้
อ๋อ อันนี้มันก็สวยดีนะถ้าไปขายที่กรุงเทพผมว่าขายได้เยอะเลยนะครับเนี่ย
อ่ะค่ะขอบคุณนะคะ
อ่าอย่างนี้ก็เป็น
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
คนนั้นเลยนะหัวละโล้นเลยเหมือนกันนะ
ขอจบเท่านี้นะคะ
ถือเหมือนกันเลยนะ
พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะจากช่อง
นะคะถ้าคนไหนอยากให้ท่านทนายถือกระเป๋าไป
นิก้า channel นะคะ
ที่ไป
พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ไปทอดกฐิน